สปาเบกัสกับบาร์เซโลนานั้นจะลงเอยเป็นเช่นไรครับยังอยู่กันที่สโมสรดังในอังกฤษครับนั่นก็คือเชลซีเมื่อวานนี้ก็ออกเดินทางจากประเทศไทยไปที่ฮ่องกงแล้วโดยเชลซีก็ถูกกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยันว่าเป็นทีมที่มีนักเตะอายุมากเหลือเกินครับ เดวิดเบคแฮมก็แนะนำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเซ็นสัญญาดึงตัวเวสลีย์สไนเดอร์มายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตนนั้นก็การันตีฝีเท้าของมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ว่าจะสามารถแทนที่พอลสโคได้สมบูรณ์แบบครับจากที่สไนเดอร์นั้นเคยเข้ามาแทนเบคแฮมในทีมชุดขาวเรอัลมาดริดมาแล้วโดยก่อนหน้านั้นเซอร์อเล็กซ์ให้สัมภาษณ์ว่าไม่จำเป็นต้องซื้อใครมาเพิ่มอีกแล้วครับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากได้ผู้เล่นมา 3 คนก็คือฟิลโจนส์แอชลีย์ยังและก็ดาบิดเดเกอาขณะที่ปาติสเอฟลาแบ็กซ้ายชี้ช่องให้รุ่นน้องในทีมชาติฝรั่งเศสอย่างซามีนัสรีเมินสัญญาของอาร์เซนอลหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแล้วย้ายมาหาความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยกันครับ ทางด้านเซอร์อเล็กซ์นั้นก็กล่าวถึงบรรดานักเตะของเชลซีว่าตอนนี้นักเตะเชลซีนั้นอายุมากเกินไปแล้วครับโดยเห็นได้จากแกนหลักหลายคนนั้นอายุก็เกิน 30 ปี ซึ่งก็มีถึง 9 คนอย่างจอห์นเทอร์รี่แฟรงค์ลัมพาร์ดดิดิเยร์ ดร็อกบาแอชลีย์โคลและก็นิโคล่า อเนลกาเป็นต้นครับซึ่งกุนซืออังเดร บิยัสโบอาสเองก็ออกมาโต้เซอร์อเล็กซ์ว่าถึงแม้ว่าแกนหลักของพวกเขานั้นจะอายุมากแต่ก็เป็นนักเตะอายุมากที่มีคุณภาพเหมือนกันครับสำหรับเชลซีนั้นก็ออกเดินทางจากประเทศไทยไปสู่ฮ่องกงแล้วครับเมื่อวานนี้เพื่อลงเตะฟุตบอลนัดพิเศษครับพรีเมียร์ลีกเอเชียโทรฟี่โดยมีแอสตันวิลล่าแล้วก็แบล็กเบิร์นโรเวอร์ร่วมทัวร์นาเมนต์ด้วยครับ ในส่วนของลิเวอร์พูลนั้นหลังจากที่อุ่นเครื่องแพ้ฮัลซิตี้ 0-3 ครับกุนซือเคนนี่เดลกริชก็กำลังคิดหนักครับเพราะขุมกำลังสำรองและก็นักเตะดาวรุ่งยังไม่สามารถทดแทนทีมชุดใหญ่ได้ในช่วงที่กัปตันทีมสตีเวนเจอราร์ดนั้นยังไม่ฟิตจากปัญหาอาการบาดเจ็บขาหนีบเรื้อรังขณะที่หลุยส์ ซัวเรสครับก็มีแนวโน้มพักผ่อนอีก 2 สัปดาห์หลังเพิ่งนำอุรุกวัยคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2011 ทำให้ทั้งคู่อาจไม่ได้ช่วยทีมลงเตะนัดเปิดสนามวันที่ 13 สิงหาคมนี้ครับ มาต่อกันที่